สวัสดีครับ ห่างหายกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสินค้า ใหม่ๆมานะครับ วันนี้ก็จะมา เสนอนะครับ มีด เดินป่า มีดแคมปิ้งเดินป่า สักเล่มนะครับ คมๆเหมือนเดิมครับ ฝัก พี วี ซี นะครับ ย้ำหมุดตาไก่ คลิปล็อกเข็มขัดนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ ครับประมาณนี้นะครับ ชมชัดๆเลยครับอ่าซูมให้ดูที่ด้ามนะครับ ครับ ข้างในนะครับ ข้างบนเป็นผิวไฟนะครับ ลายหนังจระเข้ผิวไฟบางๆนะครับ ข้างล่างขัดขาวครับคมขัดขาวหัวตัดนะครับ ด้ามนะครับ ตีจากแหนบสิบล้อครับ สเปคของมีดนะครับ ยาวนะครับของคมนะครับ แปดนิ้วสองหุน นะครับ กว้าง สองนิ้วหนึ่งหุน สันหนาเจ็ดมิล นะครับ ด้ามพยุง นะครับแล้วก็เจาะรูร้อยเชือกไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใส่เชือกแล้วก็ร้อยเข้าข้อมือ กันหลุด ด้ามก็โค้งงอน รับกับมือนะครับ เพื่อให้รับกับมือให้ดีขึ้นนะครับ สันตรงครับ คมตรงครับ ครับ ด้ามพยุงครับ ฝังหมุดให้สองจุดนะครับ หมุด ห้า มิลนะครับ แล้วก็เป็น พยุง ลายนะครับลายลายออกออกใจลายลายจะดำก็ไม่ดำเสียทีเดียวนะครับ ก็มีลายบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสเปคมีดก็ประมาณนี้แหละนะครับ อ๋อลืมบอกน้ำหนักครับน้ำหนัก เจ็ดขีดครับ เจ็ดขีดน้ำหนักเหมาะมือพอดีครับ ก็ยาวประมาณสองคืบครับ แต่น้ำหนักดี นะครับน้ำหนักดีใช้งานหนักได้เบาได้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือ พื้นที่จัดเก็บน้อยนะครับใส่เป้สะพายกระเป๋าหรือ เอาไว้ในรถในลาในรถมอไซค์นะครับ ใต้เบาะรถนะครับ สะดวกสบายครับในการเก็บนะครับ พกพาง่าย นะครับ ไม่ยาวเกะกะนะครับบางคนก็ชอบสั้นแบบนี้นะครับ เรามาดูคมกันนะครับโอ้ยกระดาษก็ไม่ค่อยมีครับ คม เอสครับ หวานๆเลยครับ ตรงกระดาษพับพอดี กระดาษพับ โค้งได้ครับ เย็ดได้โค้งได้ครับ คมประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพียงพอ เหมาะสม ที่จะ นำไปใช้งานได้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับทักไลน์เข้ามานะครับฝากข้อความมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ขอบคุณมากครับ แน่นครับ ไม่หลุดไม่คลอนไม่หลวมครับ สบายครับ